ก็เราก็ซ้อมวิธีการที่เราจะเล่นพวกนี้นะคะรวมทั้งได้เช็คตัวผู้เล่นด้วยว่ามีใครพร้อมที่สุด ว่าสำหรับการแข่งขันในวันพรุ่งนี้ค่ะ
ครับจุดที่เน้นที่สุดของการซ้อมวันนี้ครับ
คือเราเน้นเรื่องของการป้องกันไม่ให้เวียดนามเล่นง่ายมากกว่านะคะรวมทั้งเรื่องของการที่เราเขาจะโจมตีคู่ต่อสู้เราต้องทำให้รวดเร็วแล้วก็ต้องแม่น
ครับ
ค่ะ
ก็ มี11ตัวผู้เล่นในใจครับ
ก็วันนี้ก็จะลองเซตดูค่ะแล้วก็ต้องดูถึงความพร้อมในวันพรุ่งนี้ด้วยเพราะว่าพรุ่งนี้เราแข่งตอนทุ่มครึ่ง
คร่าวๆก่อนได้ไหมครับอาจารย์
ก็น่าจะเป็นชุดที่เป็นชุดหลักที่เราเคยใช้อยู่ประจำค่ะ
ชุดหลักปกติครับทุกคนพร้อมแล้วพร้อมหมดไม่มีใครเจ็บนะครับอาจารย์
ทุกคนพร้อม ก็มีวราพรคนเดียวที่เป็นไข้นะคะ ก็คิดว่าเขากำลังอยู่ในระยะดีขึ้นเรื่อยๆแต่ก็ต้องดูเช็คอีกทีหนึ่งว่าก่อนลงสนามเขามีความพร้อมมากน้อยขนาดไหน ค่ะ
ยังคงใช้ระบบไหนในการลงสนามพรุ่งนี้คะ
มันอยู่ที่ว่าเราเจอคู่ต่อสู้แล้วเขาเล่นระบบไหนนะคะถ้าเวียดนามรับเราเยอะเราก็อาจจะ ในเรื่องของการโจมตีก็เปลี่ยนวิธียืนนะคะเพราะว่าปกติเวลาเวียดนามเล่นกับทีมอื่นเนี่ยเขาก็จะเน้นเรื่องของเกมรุกเต็มตัวนะคะแต่ทุกครั้งที่เขาเล่นกับเราเนี่ยเขาจะลงไปรับก่อนแล้วรอโต้กลับนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูว่าพวกนี้เขาจะใช้แท็กติกไหนกับเรามากกว่าค่ะแล้วก็ต้องปรับเปลี่ยนตามแท็กติกให้เร็วที่สุด ค่ะ ก็คิดว่าผู้ตัดสินทุกคนที่ลงในสนามเราเขามีความยุติธรรมอยู่แล้วนะคะถ้าเราจะไปคำนึงถึงผู้ตัดสินเรา เล่นของเราดีกว่านะคะคือเราก็เล่นให้สนุกของเราส่วนเรื่องของการตัดสินก็ เป็นหน้าที่ของเขาไปแล้วก็สังคมก็จะตัดสินเองว่าเป็นยังไงก็เน้นให้เด็กก็เล่นให้สนุกแล้วก็ฟังเสียงนกหวีดนะคะเพราะว่านักกีฬาที่ดีก็คือเขาตัดสินไปยังไงแล้วสุดท้ายไม่ว่าผิดหรือถูกเราต้องยอมรับค่ะก็เล่นให้สนุกดีกว่าค่ะ
กองเชียร์ครับอาจารย์
ก็คิดว่ากองเชียร์เนี่ยมันทำให้เราเล่น มีความตื่นตัวในการเล่น
อืม
มากกว่าเพราะว่าเราอยู่บ้านเราเหมือนเราซ้อมอยู่กับความเงียบ
อืม
อะไรเงี้ยแต่ถ้าเรามีคนมาดูเราบ้างเหมือนเด็กๆเขาก็อยากแสดงฝีเท้าให้คนอื่นได้เห็นบ้างเงี้ยค่ะ
ครับ แล้วเด็ก
คิดว่าเป็นเรื่องที่ดี
เขาจะแบบว่าจะมีตื่นกลัวจะอะไรไหมเพราะว่ากองเชียร์เวียดนามเขาค่อนข้างเยอะมากเลยแมตช์ที่แล้วที่ไปดูมา
ค่ะก็คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหานะคะเพราะว่าในสิ่งที่ยากที่สุดตอนเรามาคัดเพื่อชิงตั๋วไปบอลโลกตรงนั้นคิดว่าตรงนั้นทัวร์นาเมนต์ตรงนั้นนะยากกว่าเพราะว่าทัวร์นาเมนต์ตรงนั้นทั้งประชาชนเวียดนามแล้วก็ทีมเวียดนามเองเนี่ยเขาก็หวังไว้มากเราก็ผ่านตรงนั้นมาได้แล้วเพราะคิดว่าการแข่งขันในระดับอาเซียนเป็นการชิงแชมป์อาเซียนซึ่งไม่ได้มีความหมายอะไรสำคัญมากเพราะว่ามันเป็นทัวร์นาเมนต์ที่มีแข่งทุกปีอะไรเงี้ยค่ะก็คิดว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งของเกมมากกว่า ค่ะ